สวัสดีครับ คลิปนี้ทางเพจก็จะมารีวิวเครื่องเล่นเกมระบบ Android อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ มีคนถามเข้ามาเยอะเลย นั่นก็คือ Retroid Pocket 3 นะครับตัวนี้ ก็ตัวเนี้ยจริงๆผมดองมานานแล้วแหละ หาเวลาทำให้อยู่นะ คือมีคนเนี่ยลูกค้า แล้วก็มีคนสนใจสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยนะว่าช่วยทำรีวิวให้หน่อย หรือว่าดูสเปคเป็นยังไงนะครับ คุณสมบัติดีไหมนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องระบบ Android เนี่ย มันเล่นได้ คือผมมันค่อนข้างจะครอบคลุมอะเล่นเกม Android เหมือนพวกโทรศัพท์ทั่วไป หรือว่าเล่นเกม emulator ต่างๆเนี่ยก็ทำได้นะครับ ตัวนี้ก็มาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับ หน้าจอเนี่ยขนาด 4.7 นิ้ว วัดแนวทะแยงนะครับCPU เนี่ยจะเป็น Quad Core Unisoc T310 นะ แรมตัวเนี้ยแรมของตัว Pocket 3 ตัวนี้เนี่ยเขามีให้เลือก 2 แบบก็คือแรม2 กิกกับแรม3 กิกซึ่งจริงๆอ่ะผมว่าแรม2 กิกอ่ะน่าจะไม่มีใครเลือกหรอกนะ เพราะเป็นเครื่อง Android เนี่ย มันควรจะ แรมสูงๆเข้าไว้นะครับ เพื่อให้ทำการทำงานเนี่ยราบรื่น ไม่สะดุดนะ แล้วก็รอมในตัวเครื่องเนี่ย32 กิกนะครับ แบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมนะคร่าวๆ ก็สเปคก็จะอยู่ที่ตามหน้าจอที่ขึ้นที่หน้าจอตรงนี้นะครับ เรามาดูตัวเครื่องกัน ดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ย ลักษณะเนี่ย เราดูเนี่ยคล้ายๆกับ Nintendo Switch Lite นะครับ แต่ว่าขนาดเนี่ยน่าจะเล็กกว่าเยอะอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าหน้าจอ 4.7 นิ้วเองนะ ปุ่มกดต่างๆเนี่ยD-pad นะปุ่ม Control ABXY Analog ตัวนี้เนี่ย มี L3 กับ R3 มาแล้วนะครับ หลังจากที่ตัว Pocket 2 เนี่ยไม่มีนะ ตัวเนี้ย L3 R3 กดได้นะครับ Analog ก็ เฉยๆนะธรรมดา ก็ใช้งานได้แหละนะ ข้างใต้ ก็จะมีช่องเพิ่มTF card หรือ micro SD นะครับ ตัวนี้ เพิ่มได้ ต้องเพิ่มได้อยู่แล้วล่ะ เพราะในตัวเครื่อง 32 กิกเอาจริงๆอ่ะคือมันแบบมันทำอะไรไม่ได้หรอก น้อยมากอ่ะ 32 กิกอ่ะ แล้วก็ช่องเสียบ Type C นะฮะเอาไว้ชาร์จ ช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิล ลำโพงสองข้างอยู่ข้างใต้ตัวนี้นะครับ ข้างซ้าย ปุ่มเพิ่มลดเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างขวา เป็นปุ่ม กลับมาหน้า Home นะฮะเดี๋ยวนะ เป็นปุ่มหน้า Home นะครับ ด้านบน L1 R1 L2 R2 นะครับ ตัวนี้เนี่ยดีไซน์ปุ่มมาให้L1 กับ R1 เนี่ย ค่อนข้างบาง แต่ก็ใช้งานได้นะครับ L2 R2 ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ แต่ว่าไม่ได้เป็นการไล่ระดับนะ เป็นการกดติ๊กแท็กติ๊กแท็กทีเดียวเลยนะ ตามภาษาเครื่อง Android แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดเครื่องนะ ช่องเสียบ HDMI ตัวนี้เป็น Micro HDMI นะ แล้วก็ Select Start มาอยู่ข้างบนนี้ นะ ด้านหลังเรียบๆเลยไม่มีอะไรเลยนะ ก็จะมี ช่องระบายความร้อนนะ แค่นั้นเอง โลโก้อะไรก็ไม่มีมาแบบ คลีนเรียบสะอาดมากนะครับ จุดสังเกตก็คือตัวเนี้ย การวางปุ่มที่แบบขัดใจมากเลย ก็คือตัวปุ่มเพิ่มลดเสียงดันมาอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ Select Start มาอยู่ข้างบนนี้ ซึ่งผิดกับชาวบ้านก็ปกติแล้วปุ่มเพิ่มลดเสียงมันควรจะอยู่ข้างบนนะ หรือไม่ก็ถ้าอยู่ด้านข้างเนี่ยโอเคไม่เป็นไร แต่ Select Start อ่ะมันควรจะมาอยู่ข้างหน้าเครื่องนะ จริงๆอ่ะอยู่ตรงไหนก็ได้หน้าเครื่องเนี่ยบนหน้าบนจอตรงกลางด้านล่างจออย่างเงี้ย ก็ได้นะ คือมาอยู่ตรงเนี้ยผมว่ามัน กดก็ยากอ่ะนะใช้งานยากตัวเนี้ย แล้วก็ รูปทรงเครื่องว่ารูปทรงเครื่องเนี่ยผมว่าถือว่าทำเขาดีไซน์ออกมาได้สวยเลยนะ อย่างที่บอกเหมือน Nintendo Switch Lite เลยอะนะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเรียบไปเลย แต่ว่าก็ไม่มีกิฟต์นะ เวลาเล่นเนี่ยก็อาจจะ ถือก็แล้วแต่คนอะนะ แต่ด้วยตัวเครื่องของมันแล้วเนี่ยผมว่าก็ยังโอเคอะถือได้ถนัด ใช้งานได้อยู่นะครับ การวางปุ่มอนาล็อกอะไรก็โอเค ใช้งานได้อยู่นะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ขนาดหน้าจอใหญ่โอเคนะครับ ตัวนี้ ตัวเครื่องเนี่ยเป็นระบบ Android เวอร์ชัน9 นะครับ สั่งมาจากเมืองนอกเนี่ยก็ต้องดูแหล่งด้วยนะ คือผมไม่แน่ใจนะ มันจะมีแบบสั่งจาก ทางเว็บเขาโดยตรง เขาก็จะมี Play Store มาให้ คือเพราะว่าเราสั่งจากเมืองนอกไง สั่งจากไม่ได้สั่งจากภายในประเทศเขา ตัวนี้เป็นเครื่องผลิตในประเทศจีนอยู่แล้วนะ เราสั่งจากเมือง เราเป็นลูกค้าสั่งจากเมืองนอก เขาก็จะใส่ Play Store มาให้นะ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันจีนเนี่ย ซึ่งปกติแล้ว Android จีนจะไม่มี Play Store ให้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าเครื่องที่มาจากประเทศจีนที่มาขายในบ้านเราอ่ะจะมี Play Store ไหมนะ ตรงนี้เนี่ยผมไม่ confirm นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็แอปที่มากับตัวเครื่องเนี่ย จริงๆอ่ะมันจะมีมาแค่รู้สึกจะมีแค่แอปหลักๆนะ ไม่กี่แอปเอง แต่ตัวนี้เนี่ยผมมาโหลดเพิ่มเองนะ เพราะมันมี Play Store ให้อยู่แล้วเนี่ย ก็อยากทำอะไรก็ทำได้เลย โหลดได้เลยนะครับ โหลดเกม โหลดแอป โหลดอะไรเนี่ยมาใช้งานได้นะ ฟังเพลง เปิด YouTube อะไรก็ได้นะ เพราะเป็น Android อยู่แล้ว สบาย แล้วก็ในส่วนของการเล่นเกม คุณสมบัติของการเล่นเกมก็มาลองดูกันนะครับ
I'm here to help you.
それ、そこは通れないよ。貫いて。おりゃー。
ก็การเล่นเกมก็ตามตัวอย่างนะครับ คือผม test เนี่ยตั้งแต่ PSP ขึ้นไปนะ คือต่ำกว่านั้นนะ P1 ลงมาเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วแหละนะ PSP Dreamcast เล่นได้ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ในส่วนแล้วก็ขึ้นไปกว่านั้น Play 2 GameCube อะไรพวกเนี้ย GameCube เนี่ยแหลกกระจายเลยนะ ส่วน Play 2 ก็ slow motion นะ ใครจะฝืนเล่นก็ตามศรัทธานะแล้วแต่ แล้วก็ในส่วนของเกม Android ก็เหมือนกันนะครับ คือถ้าเป็นเกมแบบว่ากินสเปคแรงๆหน่อยอ่ะ ก็ frame rate ตกเหมือนกันนะ อาจจะต้องเล่นเกมต่ำๆลงมานะครับ ตัวนี้ พวกปุ่มกดต่างๆ กดติ๊กแท็กติ๊กแท็กเนี่ยผมว่าให้สัมผัสดีดีเลยนะ กดได้ดีเลย ไม่แข็งไม่นิ่มเกินไป อนาล็อกซ้ายขวามี LR L3 R3 ใช้งานได้นะครับ ก็ไม่ได้ถึงกับแบบดีเลิศอะไร แต่ใช้งานได้ไม่น่ามีปัญหา L1 L2 R1 R2 ก็ค่อนข้างโอเคเลย จับได้ถนัดดีนะ ติดอยู่แค่ว่าปุ่ม select start อย่างที่บอกคือเวลาเราเล่นเนี่ย เราจะต้องกด select start เนี่ย เราจะต้องเอื้อมนิ้วขึ้นมากดข้างบนนี้นะทำให้แบบไม่ถนัด หรือบางทีเนี่ยเราอยากจะเพิ่มลดเสียง ด้วยความเคยชินน่ะ เห็นปุ่มอยู่ตรงเนี้ย โดยทั่วไปอ่ะมันจะอยู่ด้านบนนะ ก็จะทำให้เรากดเอื้อมมือขึ้นมากดด้วยความเคยชินนะ ก็เป็น select start ไปแทนนะ ก็ไม่รู้เขาวางปุ่มยังไงของเขาอะนะครับนะ แต่นอกนั้นเนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ ความร้อนของตัวเครื่องเนี่ย จากที่ test เกมมาเนี่ยนะ เปิดเกมหนักๆโหลด ลองดูเนี่ยมาสักระยะหนึ่งเนี่ย ผมว่าค่อนข้างดีนะ ไม่ร้อนนะ คือแบบก็แค่อุ่นๆนะ อุ่นๆแบบสบายๆอ่ะ ไม่ได้แบบไม่ใช่ว่าไม่มีความร้อนเลยนะ ก็สบายๆนะ ทางด้านหน้าจอแล้วก็ทางด้านหลังนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอตัวนี้เนี่ย เขามีให้ฟังก์ชันเราสามารถเปลี่ยนหน้าจอการทำงานได้ตัวนี้เป็นหน้าจอของทาง Retroid เองนะฮะตัวนี้ ก็จะเป็นเหมือนกับ shortcut ต่างๆนะเราก็สามารถเพิ่มเข้ามาได้ add เข้ามาได้ว่าจออะไรขึ้นมาบ้างนะฮะตัวนี้ซึ่งตรงนี้ผมว่า น่าจะไม่ค่อยมีใครใช้แหละเพราะมันดูแบบ เชยอ่ะไม่ค่อยสวยอ่ะนะก็จะออกมาใช้เป็นตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ Android เองเลยก็สามารถใส่ widget ใส่อะไรต่างๆได้เหมือนกับ โทรศัพท์ทั่วไปนะครับข้อสรุปตัวนี้เนี่ยตามความคิดของผมนะ ก็คือ จริงๆแนะนำให้รอตัวรุ่นต่อไปน่าจะดีกว่านะครับให้เขาอัพสเปคขึ้นไปเพราะว่าตัวเนี้ยแรมมันแค่3กิกเนี่ยผมว่า มันน้อยไปสำหรับ ระบบ Android ในปัจจุบันนี้นะครับ เราดูตัวต่อไปดูว่าเขาเอาสเปคเป็นยังไงนะ ก็สำหรับคนที่แบบว่าอยากได้ไปเล่นแบบเกมเก่าๆ หรือว่าเกม Android แบบเล่นทั่วไปไม่แรงมาก แต่ว่าอยากได้เครื่องครบดีเครื่องครบ เครื่องเดียวจบนะครับ เล่นเกมเก่า เล่นเกม Android ดู YouTube มี Play Store ให้ใช้งานนะครับ เอาไปใช้แทนโทรศัพท์นะที่แบบไม่ได้เล่นสเปคอะไรมากๆ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะไปเล่นเกมแบบแรงๆนะเอาแบบ PSP ขึ้นไปเลยเนี่ย อยากเล่น PS2 ด้วยเนี่ย หรือว่าไปเล่นพวกเกมแรงๆ Genshin Impact อะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำให้รอก่อนดีกว่านะครับ หรือว่าถ้าใครไม่เก่งเรื่องงบเนี่ยอ่ะก็เอาไปเล่นแก้ขัดเอาไปลองใช้ดูก็ไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้ แต่ในส่วนข้อดีเนี่ย ผมว่ามันคือรูปทรงเครื่องสวย น่าเล่น จอ 4.7 นิ้ว ใหญ่ใช้ได้โอเคเลยนะครับ แถมด้วยมีฟังก์ชันการ mapping ปุ่มนะ เช่น ตัวนี้นะเนี่ยมีตัวนี้ให้มากขึ้นในสำหรับพวกเกมโหมดเกมต่างๆนะ มีการตั้งค่าปุ่ม control ต่างๆ อย่างนี้คือทำให้เราสามารถใช้ปุ่ม control ได้กับทุกเกมที่ต้อง touch หน้าจอ touch screen นะครับตัวนี้ แล้วก็มีส่วนของการเนี่ยในการดู frame rate อุณหภูมิต่างๆ CPU mem ต่างๆ ซึ่งพวกตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันตรงหรือเปล่านะ เพราะบางทีเนี่ย frame rate เนี่ยขึ้นไป 4-50 เนี่ยผมยังรู้สึกมัน slow motion อยู่เลยนะ จริงๆเนี่ยสัก 30 เฟรมเนี่ยมันก็ควรจะเล่นได้แล้วนะ ผมก็เลยไม่รู้มันตรงหรือเปล่านะพร้อมกับปิดโหมดต่างๆนะเลือกno alert ก็คือเล่นเกมอยู่ห้ามมีอะไรรบกวนเลยนะครับ ก็ตัวนี้มีมาให้นะ ก็ถือว่าโอเคเลยรูปทรงเครื่องก็น่าเล่นขนาดที่พกพาง่ายนะครับ ขนาดเนี่ยค่อนข้างบางเลยนะตัวนี้เนี่ย ขนาดตัวเครื่องก็ประมาณฝ่ามือใหญ่กว่าฝ่ามือหน่อย พกพาใส่กระเป๋าได้ไม่เกะกะนะครับ ตัวนี้ผมว่าโอเคเลย ก็อย่างที่บอกให้ละแนะนำรอดูตัวต่อไปดีกว่านะ หรือว่าถ้าใครอยากได้เครื่อง Android แบบครบๆจบๆ ที่แบบจัดว่าแรงนะตอนนี้เนี่ย ก็ลองไปดูตัว gpd XP Plus ดูได้นะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งถึงแม้ราคาจะสูงหน่อยนะ ลองดูได้ ก็คลิปนี้สำหรับตัว Retroid Pocket 3 ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจหรือมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะ แล้วก็อย่าลืมกด Like กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็รอดูรุ่นต่อไปหรือว่าต้องการให้ผมหารุ่นอะไรมารีวิวก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ รอชมติดตามกันได้ในคลิปหน้าต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ